โครงการ The Livin Ramkhamhaeng ของเรานะคะ มีพื้นที่ส่วนกลางค่ะอยู่ที่ พันเก้าร้อย ตารางเมตรนะคะ และมีมากกว่า ยี่สิบห้า รายการค่ะ ให้ลูกบ้านได้ใช้บริการกันเต็มที่เลยนะคะ โดยส่วนกลางส่วนแรกค่ะจะอยู่ที่ชั้น G ค่ะ หรือว่าชั้นแรกของโครงการของเรานะคะ จะมีโซนล็อบบี้ค่ะถึง สอง โซนนะคะ แล้วก็มีร้านสะดวกซื้อ ร้านกาแฟแล้วก็ร้านซักรีดค่ะ แล้วก็มีพื้นที่สวนอยู่บริเวณโดยรอบนะคะ และขึ้นมาที่ชั้น เจ็ด นะคะ จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ ยาวอยู่ที่ ห้าสิบ เมตรนะคะ แล้วก็มีห้องออกกำลังกาย boxing โยคะค่ะ แล้วก็ยังมี Kids Planet ด้วยนะคะสำหรับน้องๆค่ะ และชั้น สี่สิบสอง นะคะ จะมีครัวกลางค่ะที่สามารถขึ้นมาปาร์ตี้ทำอาหารได้นะคะ มีห้องประชุม ห้อง meeting ห้องดูหนัง ห้องเล่นเกมค่ะ โซนดาดฟ้านะคะ ก็จะมีเลน jogging track ค่ะ แล้วก็มีสวนลอยฟ้านะคะ ท่านใดที่ฟังแบบนี้แล้วนะคะ สนใจโครงการคอนโด The Livin Ramkhamhaeng ค่ะ ก็สามารถเข้ามาจับจองกันได้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทค่ะ ผ่อนสบายๆค่ะ เดือนละ ห้าพัน บาทนะคะ ส่วนลดสูงสุดถึง สี่แสน บาทค่ะ